ยินดีอังคาร ยี่สิบเก้า ตุลาคมหมาดๆครับซ้ายมือไอ้หนูยอดอัจฉริยะแสนไกรศิษย์ครูออสขวามือพรานศอกร้อยเข็มยอดขุนพลศิษย์ไตรภูมิ สวมกางเกงสีชมพูครับไอ้หนูยอดอัจฉริยะจากบัวใหญ่โคราชครับอายุ สิบแปด ปี Saengrai Sitkruaod ครับแชมเปี้ยนคนปัจจุบันของเวทีราชของเวทีลุมพินีครับรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ นี่เป็นช่วงเช้าครับหลังจากชั่งน้ำหนักแล้วก็รับประทานอาหารกับแสนไกรและนี่คือพรานศอกร้อยเข็มครับนักชกร้อยเอ็ดครับ ปีนี้อายุยี่สิบสาม ร้อยสิบเก้าปอนด์ครับ ยอดขุนพลก็ร้อยสิบเก้าครับมวยคู่นี้นั้นตกลงกันชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ครับหลังจากชั่งน้ำหนักเรียบร้อยแล้วจะต้องมารับประทานอาหารและชั่งอีกครั้งหนึ่งให้เป็นทางการครับให้ได้ร้อยสิบเก้าเพราะว่าแสนไกรศิษย์ครูออสกางเกงสีชมพูนั้นเป็นแชมเปี้ยนรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์คนปัจจุบันครับถ้าหากว่าเกิดพลาดท่าแพ้แตกแพ้น็อกนี่ในพิกัดที่ตัวเองเป็นแชมป์อยู่นี่จะถูกปลดจากแชมป์ครับนี่ครูออสครับหัวหน้าคณะของแสนไกรก็เลยต้องชั่งหนึ่งร้อยสิบเจ็ดตกลงกันนะครับหลังจากนั้นก็รับประทานอาหารมาชั่งใหม่ครั้งอย่างเป็นทางการให้ได้หนึ่งร้อยสิบเก้า แล้วก็ชกกันถ้าหากว่าแสนไกลแพ้น็อกหรือว่าแพ้แตกจะได้ไม่ถูกปลดจากแชมป์ครับ ยกที่หนึ่งและสองรวมกันครับยอดขุนพลศิษย์ไตรภูมิครับอายุยี่สิบสามจากร้อยเอ็ด น้ำเงินครับพรานศอกร้อยเข็มเดินหน้าเข้าใส่แล้วครับขึ้นมาท่านผู้ชมให้แสนไกลตัวเล็กกว่านะครับได้เปรียบนิดเดียวครับ ยอดขุนพลนั้นตัวใหญ่กว่า ฉายาของเขานั้นคือพรานศอกร้อยเข็มนะครับชกมวยทีไรนี่ฟันคู่ต่อสู้แตกเป็นว่าเล่น เอาละครับเดินชนเลยครับใหญ่กว่าครับออกลูกพันดุเลยนะครับ แสนไกลนั้นฉายาคือไอ้หนูยอดอัจฉริยะอัจฉริยะอย่างไรครับหมดยกที่สองพอดี แหมยิ้มด้วยครับแหมดีใจเหลือเกินที่ได้ชกกับไอ้หนูยอดอัจฉริยะ ถือว่ายอดขุนพลนั้นขึ้นลิฟต์ขึ้นมานะครับเพราะว่าเป็นมวยนั้นถือว่า ชั้นนั้นเป็นรองกว่าแต่ว่าตัวใหญ่กว่าแล้วก็ฟอร์มหลังล่าสุดนั้นดีเหลือเกิน ก็เลยขึ้นมาพบกับแสนไกรศิษย์ครูออส หมดยกที่สองก็ยังแสนไกรได้เปรียบนิดหน่อยครับนิดเดียวจริงๆยกที่สามครับตัวเล็กกว่านะครับ อายุสิบแปดอีกคนหนึ่งอายุยี่สิบสาม วางแข้งซ้ายสองดอกแล้วครับเอาแล้วครับ แสนไกลท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีว่าทำไมถึงได้ฉายาว่าไอ้หนูยอดอัจฉริยะ วางแข้งทีหนึ่ง ยอดขุนพลพยายามพยายามเดินชนแล้วครับตัวใหญ่กว่า วางแข้งรบกวนเอาไว้ ยอดขุนพลก็ชวนทะเลาะครับ ตัวใหญ่นี่ทะเลาะแล้วได้เปรียบครับเพราะว่ามากๆยกแล้วเนี่ยตัวเล็กมันจะแผ่วจะเหี่ยวครับ แสนไกลก็ยกบังแล้วหมุนครับ บังแล้วก็ต้องหมุนไปเรื่อยปะทะทีต่อทีไม่ได้ครับแหมวางแข้งขวาสองดอกแน่นครับ ดูครับว่าทำไมเขา ได้ฉายาไว้หนูยอดอัจฉริยะ วางแข้งทีหนึ่งแล้วก็ถอยยกบังเอาไว้จิ้มหมัดสักทีหนึ่งวางแข้งยอดขุนพลจะไถนาได้ไหมไถนาได้ไหม แม่จะฟันศอกไม่เข้าครับขี่ออกไป ยอดขุนพลยังยิ้มดีอยู่ครับ คนตัวเล็กแสนไกลนั้นในกองเชียร์ของยอดขุนพลให้ออกแข้งครับสั่งให้สาดแข้ง แสนไกลนั้นค่าตัวแสนสองยอดขุนพลหกหมื่นนะครับ แสนไกลเป็นนักมวยเงินแสนไปแล้ว วางแข้ง ยอดขุนพลนั้นมีควายสิบตัวครับวัวห้าตัวแสนไกลมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันเงินห้าหมื่นแล้วก็ทองห้าบาทที่เหลือให้แม่ วางแข้งทีหนึ่ง วางแข้งโต้วางแข้งทีหนึ่งยอดขุนพลพยายามจะเข็นแม่เตะสูงเกินไป ดูแสนไกลครับเดินทำเป็นเมินครับไม่ยีระเลยพอคู่ต่อสู้ล้ม นี่เป็นยกที่สามครับ ยอดขุนพลก็ออกอาวุธลำบากเหมือนกันเพราะว่าแสนไกลแกยกแขนยกขาเกะกะเหลือเกิน ดูครับพอหนักเป็นเบาหมุนถอยวน หนึ่งสองยอดขุนพลก็ทำดีครับแต่ยกนี้พอเข้ายกสามชักจะเตะไม่ค่อยเข้าครับหมดยกที่สาม จบคู่นี้เรามีแซมสั้นอีสานกับวีรพลสะพรมครับ คู่นี้นี่เป็นที่กล่าวขวัญกันเยอะเหลือเกิน แล้วจบมวย ยอดมวยเอกวันนี้แล้วครับอย่าพลาดครับ ศึกเจ้าสนุกเกอร์ถ่ายทอดสดครับทุกวันอังคารหลังยอดมวยเอกจบชมข่าวแป๊บหนึ่งแล้วก็จบข่าวปั๊บก็มาถึง ศึก เจ้าสนุกเกอร์ครับถ่ายทอดสดทุกคืนวันอังคารครับตั้งแต่ศูนย์นาฬิกาสิบห้านาทีถึงหนึ่งนาฬิกาสิบห้านาที นี่ครูออสครับภูมิพิชัยรัตนวิสิทธิ์ก็มาสอนแสนไกลครับหมดยกที่สามครับ ยอดขุนพลนั้นเดินเข้าไปหาไม่เจอครับคุณอนุชาวัชรตังคาก็มาสอนยอดขุนพล โดนแสนไกลหมุนวนแล้วโต้นี่ผู้ชมไปไกลเลยครับมวยจังหวะฝีมือนี่พอกินกันนิดเดียวนี่ราคาไปไกลครับ หกเท่าตัวครับขณะนี้ ตัวเล็กครับเป็นแชมเปี้ยนได้เปรียบถึงหกเท่าตัวเมื่อหมดยกที่สามชมกันต่อยกที่สี่ครับว่า ยอดขุนพลจะชนได้หรือเปล่าจะไล่จนกระดานหรือเปล่า หรือว่าแสนไกลคนตัวเล็กแต่ว่าฝีมือไม่เล็กเนี่ยมาแกพลิ้วเหลือเกินครับบังแล้วโต้บังแล้วโต้ดูครับยอดขุนพลเดินเข้าใส่พรานศอกร้อยเข็มลูกนี้โดนเต็มแข้งอีกแล้ว ดูครับแกยันยันบังแล้วดึงจังหวะวางแข้งอีกแล้ว ยอดขุนพลชกกับใครทีไรก็ฟันเขาแตกมาตลอดครับฉายาคือพรานศอกร้อยเข็มแต่วันนี้นี่ศอกยังไม่ถึงเตะยังไม่ค่อยโดน ดูครับ แสนไกลแกยับยับหนีหนีถีบถีบยันยันดูก้มหลบแล้วผลักออกไปวางแข้ง แล้วก็วนหนี ยกบังอีกครับจะฟันศอกไม่ถึงครับโดนดันออกไปอีก ถีบอีกถีบอีก เข้าไม่ถึงวางแข้งครับโดนลูกนี้ ปัดแล้วเตะครับ ยอดขุนพลเตะล้มอีกแล้วมา ดูแสนไกลหนีแล้วก็ถีบดันถีบอีกทีหนึ่งครับไม่ให้เข้าใกล้ เตะก็ยกบังอีกแหมไม่ยอมให้อาวุธคู่ต่อสู้ระคายผิวเลยนะครับ นี่ครับฉายาของแกไอ้หนูยอดอัจฉริยะ เป็นแชมเปี้ยนอายุยังไม่เต็มสิบแปดเลยนะครับขณะนี้ก็ยังเป็นแชมเปี้ยนอยู่พี่ชายก็เคยเป็นแชมเปี้ยนรุ่นนี้นะครับพอพี่ชายเสียแชมป์ตัวเองก็ได้ดูครับดันเอาไว้ยันเอาไว้ยอดขุนพลไม่รู้จะทำยังไงครับ จะเข้าไปฟันศอกก็เข้าไม่ถึงโดนถีบโดนยันโดนดันอยู่เรื่อย ดูครับแกผลักแกดันวางแข้ง ยอดขุนพลจะเข้าไปยับยับจะฟันศอกนะครับ ไม่ได้อีกแล้วครับหาไม่เจอโดนโต้อีกแล้ว ดูครับเตะก็เตะปลายเท้า นี่ครับมวยพอจังสุดยอดจังหวะแหมครูออสนี่สบายใจครับทำไม้ทำมือวางแข้งทีหนึ่ง ดูท่าทางแสนไกลจะชกสบายๆแล้วนะครับยกบังดัน วางแข้ง โอ้ชกแบบสบายเลยครับแบบไม่กลัวเลยนะครับขณะนี้พอถึงยกนี้แล้ว ยอดขุนพลก็พยายามเดินเตะลมอีกแล้วโดนโต้ มาอีกคนเตะลมอีกเตะอีกคนหนึ่งเตะชายโครงนี่มันก็จะไปสู้กันไม่ได้แล้วครับคะแนนนี่ไปไกลแล้วครับถีบอีก ท่าทางยอดขุนพลจะท้อท้อแล้วครับ หมัดชักไม่มีน้ำหนัก โดนเขี่ยอีกแล้วอัปเปอร์คัตโดนทีนึงแล้วครับ อาจะวิ่งครับพอเห็นว่าหมัดโดนแล้วแสนไกลแกก็ถีบยันเอาไว้ให้ช้าๆหน่อยพี่ อายุอ่อนกว่าสี่ปีครับ ว่าถีบยันเอาไว้ จะแทงจะแทงได้ไหมแม่ไม่ได้ครับแกหนีออกมาแล้ววางแข้ง ดูครับวิ่งไปชนแข้งตลอดเลยครับจิ้มหมัดฟันศอกก็ไม่ถึงอีก แม่วันนี้พรานศอกร้อยเข็มนี่เหนื่อยหัวใจครับถีบอีกแล้วครับ ถีบทำลายจังหวะไปเรื่อยเลยนะครับดูครับ จังหวะแกเร็วจนจนไล่ไม่ทันครับ อืชกวันนี้แสนไกลมาสบายเหลือเกินดูครับเข้ามาก็โดนยันโดนถีบเสียจังหวะหมดเลยครับ ยึกยักยึกยักอยู่นี่นะครับถีบเป็นยับไปทีเดียว ดูครับถีบอีกถีบอีกแล้วดูครับเข้าไม่ถึงครับ วางแข้งแล้วก็บิดลูกนี้สิครับอือหือเตะไม่แรงแต่มันเต็มหน้าอก แหมครูออสยิ้มครับ บอกว่าอย่าประมาทเท่านั้นเองครับ คุณอนุชามาสอนยอดขุนพลบอกแหม เป็นรองเขาถึงสี่สิบเท่าตัวแล้วครับ คุณอนุชาต่อว่าต่อขานเงียบครับ บนอัฒจันทร์ชั้นสองเรียกว่าเป็นอัฒจันทร์ของเซียนเขาเงียบไปแล้วครับเพราะว่ามวยนี้หมดยกสี่ได้เปรียบเป็นถึงสี่สิบเท่าตัวนี่เรียกว่าไร้ราคา ยกสุดท้ายครับยอดขุนพลก็เหลืออย่างเดียวครับศอกให้แตกต่อยให้น็อกเท่านั้นเองครับอย่างอื่นลำบากแล้วครับ แม้แต่ว่าจะ ต่อยให้น็อกหรือว่าต่อยให้แตกศอกให้แตกนี่กับแสนไกลนี่ไม่ใช่ง่ายหรอกครับดูครับแกก้มหลบ กอดแล้วครับอู้แล้วอู้แล้วครับยอดขุนพลพยายามจะหนีครับจะรูดตัวหนี รูดตัวหนีได้ไหมพยายามจะรูดรูดไม่ได้ครับดูครับแสนไกลแกล็อกสนิท เผลอๆเดี๋ยวพอจะล็อกหนีแล้วครับนี่ครับ วางแข้ง ไม่ประมาทสักอย่างเดียวครับวันนี้แสนไกลจะไม่แพ้เอาครับนัวเนียไปเรื่อยครับ กาดสูงสูงวางแข้งแล้วแยบ ทีบ ทีบอีกมาทำลายจังหวะตลอดอือหือเตะลมเตะเชือกไปเรื่อยครับยอดขุนพลวันนี้ ไม่ได้เตะคู่ต่อสู้เลยครับท้ายๆนี่โดนอีกแล้ว ลำบากนะครับ อือหือจะฟันศอกแล้วครับ ดูครับโดนล็อกใต้ปีกพยายามจะหนีครับ เอาครับกรรมการบาบูแยกออกมา จบมวยคู่นี้นะครับอย่าลืมครับพลาดไม่ได้แซมสั้นอีสานกับวีรพลสาพรมคู่มวยที่ฮือฮากันเหลือเกิน จบยอดมวยวันนี้แล้วครับยังมีถ่ายทอดสดสนุกเกอร์ ศึกเจ้าสนุกเกอร์ครับมีการเล่นแบบเฟรมเดียวน็อกเอาท์แล้วก็ชิงดำเฟรมเดียวครับ กองเชียร์ยอดขุนพลก็เซ็งๆเลยครับไล่ไม่จนกระดานซะแล้ว ดูครับนี่เป็นยกสุดท้ายครับ ผู้ชมเงียบสงบนะครับปีกลองเชิดแล้วครับ ปาฏิหาริย์เท่านั้นครับที่จะทำให้กางเกงสีน้ำเงินชนะครับเพราะว่าการนี้นี่ ได้เปรียบตั้ง สองร้อย สามร้อย เท่าตัวแล้วครับ ดูแกถีบเป็นยับจริงๆครับถีบทำลายจังหวะเข้าไม่ถึงครับ อายุสิบแปดครับเป็นแชมเปี้ยนรุ่นแบนตัมเวทชกแล้วก็ไม่ค่อยเจ็บตัว คงมีโอกาสได้ล้างตากับแซมสันอีสานอีกครั้งครับเพราะไฟล่าสุดนั้นเขาแพ้แซมสันอีสาน ยอดขุนพลก็พยายามจะลุกไล่นะครับฟันศอก เสียงปีกลองก็รัวแล้วครับจะหมดยกแล้ว ไล่ไม่จนครับแสนไกลมีแกพลิ้วแล้วก็ดูครับลอดใต้แขนมาล็อกคอ แทงเข่าก็ปลายยกครับลำบากจะจิ้มหมัดแล้วครับอัปคัตรัวเป็นชุดเฮือกสุดท้ายหมดยกสุดท้าย แสนไกลก็สวัสดีขอโทษขอโพยครับเพราะว่าเป็นมวยรุ่นน้องนี่เกิดปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับส่วนยอดขุนพลนั้น สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด กรรมการรับใบให้คะแนนก็ไม่มีปัญหานะครับแสนไกลสิทธิ์